ครั้งนี้ผมได้โหลด Plants vs Zombies Fusion ของแท้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ อ่ะซึ่งนี้นี่ก็เป็นแบบจอเต็มเลย จอเต็มอันนี้เป็นแบบของแท้เลยนะครับ ไม่เหมือนอันอันก่อนอ่ะ อันก่อนที่ผมเล่นมา มันเป็นของก๊อปมาครับผู้ชมอ่ะ อ่ะอย่างเช่นเรามาดูที่หนังสือก่อนเลย อ่ะ เนี่ยหนังสือภาพมันก็จะขยับเขยื้อน แต่ไอของปลอมมันมันไม่ขยับอ่ะ อย่างเช่นเราดูประวัติซอมบี้ได้ดู นี่ ประวัติซอมบี้เราก็สามารถเลื่อนดูได้แล้วเห็นไหม นี่พัก ไอตัวปลอมมันดูไม่ได้ คือน่าเสียดายมาก คือแบบมันมีตัวอะไรแบบ คือมันมีตัวที่ผมไม่เคยเห็นนะอะอย่างเช่นมีตัวนี้อะตัวเครื่องบินคอปเตอร์กับตัวตลกใส่เกราะ หรือว่าเป็นอะไรพวกเนี้ย มีตัวไหนบ้างเอ่ยสีดำๆมานี้ด้วย แล้วก็ไอ้นี่บอลลูนอะไรพวกเนี้ยผมไม่เคยเห็นเลยอะต้นไม้เราก็มีบางตัวที่ไม่ได้ผสมมานะครับ ก็มีตัวอะไรบ้างนะอะ ตัวที่มันไม่ได้ผสมหมออะไปที่ตรงน้ำแข็งอะตัวนี้ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ยเห็ดระเบิดผสมกับน้ำแข็ง แล้วอะไรอีกอะ อืมสิ่งนี้กดตรงนี้ก่อน อ่าเฮ้ยตรงนี้อันนี้ฮะ นี่เลยที่ที่ผมไม่โหลดของแท้มาเพราะว่ามันไม่มีเจ้าสิ่งนี้ถั่วลันเตาสองนัดแบบน้ำแข็ง แล้วก็มีถั่วลันเตาสองหัวด้วย แล้วก็ถั่วลันเตา ทหารน้ำแข็งแบบนี้นะครับ มีตัวหลายตัวมาก เออ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงด่านสระน้ำแล้วตอนนี้ก็คือทุกคนตอนนี้ก็ผมก็เล่นมาหมดเกลี้ยงแล้วรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า วันนี้คือผมได้ถ่ายคลิปอันหนึงไว้ แต่ คือติดปัญหาหนึ่งคือตอนเวลาผมอัดคือมันใกล้จบแล้วไงอยู่ดี มันโทรศัพท์ผมดับไปเลย พอดับปั๊บคลิปที่ผมอัดมาเป็นหนึ่งชั่วโมง ก็หายหมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวผมค่อยมาอัดใหม่ตั้งแต่ยัน ด่านด่านตั้งแต่จุดเริ่มต้นตรงนี้เลยกันนะครับ ตั้งแต่ไปยันด่านสุดท้ายเลยนะ แล้วก็มีด่านมีด่านอีกครับ ด่านหลังคาก็มีอีกด้วยโอ้ผมดูก็ไม่มีแล้วแหละด่านหลังคา มาเราไปที่อันที่สองก่อน เดี๋ยวเราเพิ่งเล่นเลเวลนี่ฮะ มันก็จะมีให้เลือกหลายอย่างเช่นอันอันแรก อันแรกมันก็จะเป็นตามเซตมันเลยไหมเป็นตามเซตว่าเออคุณผสมอะไรแบบนู้นแบบนี้ ไม่ใช่แบบเอามันรวมกันกดปั๊บแล้วก็รวมกัน อันนี้ล่ะ อันนี้คือเป็นมินิเกม อันนี้ อันนี้ก็เป็นร่างซูเปอร์ซูเปอร์เห็นไหมมีสามร่างคือหาสามโหดเลยเดี๋ยวครั้งหน้าผมมาเล่นด่านนี้กันหาเวลาว่างเล่นเนี่ยอะไอ้ด่าน ตัวระเบิดระเบิดนะฮะ หาดูซิมีตัวไหนไหมอันนี้ก็เป็นมินิเกมเหมือนกันมีมินิเกมหลายอย่างน่าเล่นมาก ผมขอเล่นด่านนี้ก่อนแล้วกันด่านแรกนะอันนี้เพื่อผมจะปลดล็อกเจ้าดาวนะครับ อ่ะ โอ้โหแมงด่านแรกเลย มีตัวอะไรมั้งเนี่ยเฮ้ยมีบอลลูน บอลลูนกับ อ๋อ มีแต่พวกตัวโหดแฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มเกมเลยแล้วกันนะครับผมเป็นเล่นล่างล่างตรงนี้เลยตัวเจ้าตัวดาวนะครับโอ้โห damage อย่างแรง มาทำการติดไฟตรงนี้ก่อนนะ โอ้โห อันนี้คือเป็นพลังควบคุมเหรอเนี่ย พระเจ้า สุดยอด โอ้โห ยิงไฟซอมบี้ได้ นี่มันควบคุมดาวได้เหรอเนี่ย โอ้โห เฮ้ย น่าเหลือเชื่อ โอ้โห โอ้โห ไวมาก ทุกคน โอ้โห พลัง ไหนเปิดแสงดูสิ ผมไม่เห็นซอมบี้เลย โอ้โห โอ้โห ตายหมด โอ้โห รถถังมาก็ยังไม่เหลือ พระเจ้าช่วยนี่มันอะไรกันเนี่ย กระบองเพชรกับแม่เหล็ก และแม่เหล็กกับกระบองเพชรแม่เหล็ก เอ้ยไม่ใช่ เจ้าดาวกับกระบองเพชรแม่เหล็กนะครับ มา โอ้ยโอ้ยมากันเต็มเลย จึ๊บ โอ้มาเลย แล้วก็ทำการผสม เอ้ย ผสมไม่ได้เพราะอะไรอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมงงแล้วเนี่ย คือการผสม ผสมแม่เหล็ก จึ๊บแบบนี้ แล้วก็ใช้กระบองเพชรผสมใช่ไหม หรือว่าเรายังผสมไม่ได้ ผมลืมไปแล้วว่าผสมยังไงอ่ะ อ๋อ อันนี้นี่นี่ใช้เจ้าไฟครับผม อ่า นี่ฮะน้องตัวนี้เลย ดีเลยใช้ แสง โอ้โห พลัง damage อ่ะ แล้วก็เจ้านี้เรียบร้อย เฮ้ย ดูเยี่ยมเลยอ่ะ โอ้โห ไอตัวนี้มันยิงไปแล้ว ป๊าบ นี่ หนึ่งธงมา ล่างระเบิดไม่มีเลย สวยแล้วระเบิด อ่า ไม่ผ่าน <laughs> มันมาโหดเกิน แบบนี้ไม่น่าไหวอ่ะ เราต้องเล่นแบบเลเวลแล้ว มาเล่นแต่ด่านแล้วละกันอะด่านเจ้าน้องเห็ดตัวนี้เลย น้องเห็ดฝ่าน้ำ ผมก็ได้ตัวละครมาครบแล้วเนี่ย <laughs> คือไม่ต้องลำบากเลย ได้ตัวละครครบแล้ว แสงอาทิตย์ไม่มีก็ใช้น้องเห็ดของเรา การแล้วก็วางดวงอาทิตย์ไว้ อืมอ๋อ มันมาฝ่าน้ำเหรอ มันมาตอนไหน ผมไม่ได้ยินมันลงฝ่าน้ำ แล้วก็ไหนเราลองวางของน้องนี้ น้องเห็ดไฟ ตัวนี้มันสามารถโตได้นะ อุ้ยสวยแล้ว มัน มันกิน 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 แช่แข็งก่อน แช่แข็งก่อน สงสารน้อง ยิงเลย ยิงเลย เจ้าแมว อืมอืมนี่ฮะ มันโตขึ้นแล้วเจ้าตัวนี้ เราก็สามารถแช่กระบองเพชรน้องได้ นี่กลายเป็นน้องกระบองเพชร <laughs> คือน่ารักอ่ะ แล้วน้องก็โตได้ด้วยนะ แล้วแม่เหล็กอ่ะ แม่เหล็กใส่ได้ โอ้โห กลายเป็นน้องแม่เหล็ก ไม่เคยรู้มาก่อน กลายเป็นน้องแม่เหล็กแล้ว ตายหมดยัง ตายหมดยัง ฆ่ามัน ฆ่ามัน ให้ดวงอาทิตย์น้อง กลายเป็นน้องดวงอาทิตย์ โอ้ ตายยากแฮะพวก พวกนี้ เรียบร้อย มาด่านต่อไป ด่านของเจ้าไฟ ผมว่าเล่นเป็นทีละตัวดีกว่าไหมเออเป็นด่านหนึ่งด้านได้ได้อันหนึ่งได้อันหนึ่งอย่างเงี้ย อ่ะน้องไฟของเราเราต้องเล่นแบบยุติธรรม อ่ะ ไฟสองแล้วก็น้องเห็ดสอง เอาเลยนะอืมไอตัวระเบิดนี้มาก็เอาสควอตไปแล้วกันอะสควอต ตัวระเบิด damage รุนแรงมากต้องใช้สควอตเท่านั้น เวงกำระเบิดอยู่ไหนระเบิดอยู่ได้ไงหืมแกเองอีกระทืบแม่งเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้วางใบบัวเลยไอ้ตัวนี้มันคือใบบัวนะครับไม่ใช่บีบีบูบู มันวางระเบิด <laughs> ไอ้ยี่น่ากลัวเอาไหมแล้วไหมแล้ว แล้วยับยับยับนั่นแหละติดไฟไว้ติดไฟไว้ ติดอะไรเนี่ยติดมือติดมือ ยากไอ้ตัวนี้ เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นด่านของเจ้า กระบองเพชร อ่าซอมบี้บอลลูนมาเอาใช้กระบองเพชรผสมกับเจ้าโคมไฟได้ก็กลายเป็นกระบองเพชรโคมไฟ <laughs> ฮ่าฮ่าเรืองแสงด้วยแล้วมันทำแล้วมันยิง damage ไหมโอ้โหมันยิงแสงมันยิงแสง แบบนี้ก็เยี่ยมเลยครับมันยิงแสง อ่ะยิงปิ้ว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  บอลลูนมาบอลลูนมาเอ้ยยิงเลยปิ้วปิ้วปิ้ว อ๋อถ้ามันอยู่ใกล้ๆฝาน้ำมันจะยิงแฝงแต่ถ้ามันได้อยู่เออริมริมฝาน้ำมันก็จะยิง ยิงหนามอ๋อ อย่างนี้นี่เอง ยิงมันเลยยิงมันเลยน่าจะเอาตัวระเบิดมาด้วยนะลืมสควอตจากการตุ้มกระทืบเลยตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นด่านของค้อนค้อนทุบ ส่วนค้อนทุบก็จะอยู่บริเวณไฟของเราอยู่ตรงนี้เลยตรงจุดที่เรากด stop นะครับตรงนี้มันเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินที่เผื่อซอมบี้มันเดินเข้าใกล้เรานะครับอันนี้ เป็นถ้าเราเอาเจ้าอันนี้ไปวางนะครับมันก็จะ แค่เพิ่มแสงสว่างได้แค่นิดเดียวเองนะครับอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ โอ้มันมากันเต็มแล้วอืมอืมอืมนี่กินเด็กเหรอกินเด็กมันไม่ดีต่อนะอืมกินเด็กใช่ไหมไอ้พวกซอมบี้มันกินเด็กว่ะเรียบร้อย ต่อไปก็เจ้าตัวใบพัด อ่าบอลลูนบอลลูนอะไรวะเนี่ยบอลลูนยิงลูกระเบิดแน่นอนเนี่ยใช่ดูมันคิ้วขมวด <laughs> ซอมบี้มีสมองเขียนคิ้วขมวดด้วยเหรอพอเราให้เจ้าตัวใบพัดให้กับตัวนี้ไอตัว กระบองเพชรของเราทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้อ่ะ ฮะ เดี๋ยวกระทืบก่อนโอ๊ยมาเยอะเกินหัวกระมัง ถ้าเราวางเพิ่มอ่ะก็มันบินได้ เราสามารถไปวางตรงอื่นได้ไหมหรือว่าเอาวางทับมันได้ไหมเฮ้ย เราวางทับได้ตรงนี้เลย เยี่ยม อ่ะใส่วางเพิ่มตัวจิ๋วน่ารักอ่ะโอ้โห ตรงนี้มาเพียบระเบิด มามาใส่วางเพิ่มเพื่อเราจะได้จัดการไอตัวนั้นไอตัวบอลลูนลงมาแล้วโอเคเจ้าตัวเล็กของเราเริ่มยิงแล้วครับยิงแล้วตอนนี้เริ่มยิงแล้วโอ้โห damage แรงมาก ไฟน้องๆตัวนี้ damage แรงมากเลย ไอตัวตลกนี่มันเริ่มระเบิดไวขึ้นนะเนี่ย อ้าวตายแล้วไม่ได้ระเบิดไว <laughs> แล้วอยากรู้ว่ามันระเบิด เนี่ยมันระเบิดไวมากบางตัว ดีไม่ระเบิดตรงนี้มันไม่ได้ระเบิดตรงจุดที่เราวาง มาทบสุดท้ายมา ตัวระเบิด เลมิเลมิเลมิ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหระเบิดเห็ดระเบิดเห็ดระเบิดเร็วๆเฮ้ยมาช้าจังวะเห็ดระเบิด โอ้โหมาช้ามาก นี่ตายโอเคบงเบบนบน เกือบตัวแล้วไหมล่ะ ฮู้ ต่อไปก็เจ้าดาว มีซอมบี้นักขุดเหมืองมาเจ้าดาวเราเคลียร์ทางได้ เดี๋ยวก่อนมันมาจากไหนเยอะแยะเลยเนี่ยทำไมมาไวจังอะ มันควรมาก่อนถึงธงธงแรกดิ เฮ้ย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 มาไวเกินไปละ สวยละแช่แข็งก่อนแล้วกัน เฮ้ยเราสามารถวางเจ้าใบพัดได้เดี๋ยวลองวางสิ นี่โอ้โหนี่มัน มันรวม มันรวมดาวโอ้โหเฮ้ยไอ้นี่ damage ดีเลย มันรวมดาวแล้วก็ปาใส่ซอมบี้ไม่ยั้งเลย เยี่ยมมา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 อย่างนี้ก็แจ็คพอตแตกดีครับแบบนี้ โอ้ยแล้ว โอ้ยมันระเบิด มามาขอเพิ่ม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 เอ้า เราต้องฝ่าฝมดาวเยอะ ฝ่าฝมตัวดาวฝ่าฝมตัวดาวเอ้า โอ้โหไอไอซอมบี้นะขุดเหมืองกินต้นไม้ไม่ทัน เฮ้ยไอถ้ากินต้นไม้ไม่ทันเลยเนี่ย สามารถวางดาวให้กับน้องเห็ดเราได้อะวางฟิปนี้กลายเป็นน้องเห็ดดาวโอ้ยตัวนี้น่ารักอะ นี่ฮะยิงลูกดาวไปด้วยโอเคมาวางตรงนี้เลยไอ้มันหมุนได้ <laughs> เยี่ยมอ่ะ แล้วน่ารักด้วย มันทำ damage แรงโคตรๆเลยอ่ะ อ้าวมากันเพียบเลยระเบิดระเบิดปาก เหลือตัวข้างหลัง เรียบร้อย เฮ้ยมันดีอ่ะ ต่อไปก็ดาบฟักทอง ฟักทองอุ้ยมี เยติเยตินักขี่ปาโลมาเหรอ ปกติเยติมันมันอ้วนไม่ใช่เหรอกันมันผอมอ่ะ หรือว่ามันไปลดหุ่นความอ้วนมาหรือเปล่า <laughs> ฝ่าฝมฝ่าฝมกระฝูนเพิ่ม เฮ้ยมันเริ่มมากันแล้ว เอาทำการฝ่าฝมทำการฝ่าฝมเอา โอ้ยมันเริ่มกินแล้วโฟยแล้ว ยิงมันเลยนั่นแหละ อืม โอ้โหคราวนี้ไม่ธรรมดา มากระเพียบมากระเพียบมากระเพียบ ให้วางดอกกระตะวันกล่องก็ได้มันไม่พอ เดี๋ยวมันมืด อ้าวติดแสงสว่างหน่อย โดดฝูงมาก งั้นเราวางข้างหลังดีกว่าอะ เพื่อให้มันโดนกิน <laughs> พวกแกไม่มาหาฉันได้แล้วอ่ะ ตัวดาวมันใช้โคตรคุ้มอ่ะแต่ไอความเป็นจริงเนี่ยผมคิดว่าดาวมันมันไม่จำเป็นเลยนะแต่ว่าพอมาเล่นในโหมดของฟิวชั่นน่ะโอ้โหตัวดาวนี่โคตรสำคัญมากเลยแถม damage ดีด้วย โอ้ยฟอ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 ยแล้วฟอยแล้วฟอยแล้ว ลืมมาฟักทอง มันมาเยอะไปมันมาเยอะไปอืมตุ้ม ไม่กอดมันค้างเกินไป มาดิเอ้ย ตายหมดเลย ต่อไปก็เหลืออีกสองด่านแล้ว กับด่านแม่เหล็ก ไหนแม่เหล็ก อ่าแม่เหล็กหัวเกาะกับ ประตูและอันนี้ อ่าแม่เหล็กเหมือนมีอะไรเชื่อมโยงกันอยู่ตรงนี้เหรอ ผมเห็นอยู่อ่ะมันคืออะไรเหรอพลัง damage ของมันหรือเปล่าหรือว่าอะไร อะไรก็ไม่รู้ก็ช่างเถอะ <laughs> โอ้โหเป็นการเชื่อมต่อกันอย่างนี้เหรอหรือว่าเชื่อมต่อกันเพื่อมันให้เวลาดูดเหล็กมันไวขึ้นอย่างนี้เหรอ ใช่เปล่าเดี๋ยวไม่น่าใช่ผมก็เอาวางไว้เยอะเลย แล้วก็ควันมันมาไวจังเลยควันเนี่ย ลุยบูม โอเคข้างบนข้างบนข้างบนเลนบนเลนบนเลนบน yes ต่อไปก็ด่านสุดท้ายแล้วอะ ด่านสุดท้ายโอ้โหมีบอลลูนเหล็กด้วยบอลลูนเหล็กกับไอ้เจ้านี่ มาครบเลยนะเนี่ย แต่ก็ได้ไม่มีปัญหา โอ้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  พวกเจ้ามาไวกันเหลือเกิน เราต้องใส่แม่เหล็กอะ เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาเพิ่งมาระเบิดอืม มาเร็วเกินไปแล้ว <laughs> มาเร็วเกินไปแล้วมาเร็วเกินไปแล้ว ตัวสุดท้าย เข้ามาเอ้ย ตัวไหนอีก ฮู้ เนี่ยเราก็หมดด่านตรงนี้แล้ว เหลือแค่ด่านหลังคาบ้าน ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เออ เหมือนผมได้ไปเห็นใน TikTok หรือว่าเป็นพวกในโซเชียลตามออนไลน์มานะว่า เออ ใน Plants vs Zombies ของโหมดเนี้ย มันยังไม่ได้ปลดล็อกไอ้ด่านบนหลังคานะ แต่ว่าเหมือนมันน่าจะปลดล็อกแล้วมั้งฮะ ผมก็ไม่แน่ใจนะหากใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าเขาได้เผยแพร่มายังไอ้ Plants vs Zombies Fusion เวอร์ชันใหม่อ่ะ เออ เวอร์ชันใหม่ที่เขาจะเพิ่มอะไรพวกเนี้ย เนี่ย แบบนี้เลยนะ อ่า พวกบนหลังคาล่ะ อ่า ครั้งนี้ก็แบบสนุกมากเลย ลุ้นแทบตายว่าเออชนะหรือไม่ชนะก็ เดี๋ยวข้างหน้าผมค่อยมาต่อบนหลังคาบ้านแล้วกันนะครับ อ่า โอเค หากใครอยากดูผมเล่นต่อก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อ่า งั้นผมขอพักเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ด้วย หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ